ขณะนี้เวลา ตี 4 ลิหลินขี้แตกไม่ยอมนอน ฉันยอมเลย เอ้ย ปุ่มขอความช่วยเหลือนะคะ ลิหลินขี้แตกค่ะ ลิหลินขี้แตกค่ะ ลิหลินเหม็นขี้แตกเอี่ยสกปรกว้าย เหม็นเหม็น เหม็น โอ้ย